นี้จะพาเพื่อนๆมาดูคลิป viral นะคะ ที่ชาวต่างชาตินิยมมาเมืองไทย แล้วก็ต้องซื้อ
Um, hey loves, you're welcome back to my channel. It's your girl B B Hairyfros Reacts. I'm back again for another reaction video. So I can't wait to watch this. This is more like comparison, right? So um, if you're new, you're welcome to my channel. This is B B Hairyfros Reacts, where we react to trending news, trending update, trending views, trending everything happening all over the world. So if this might interest you, you might consider subscribing to our channel, right? So without further ado, without diving and without wasting much of our time, yeah, let's get right into this video.
ติดไม้ติดมือกันกลับไป แต่ว่าไม่ใช่ซื้อแค่คนละเล็กละน้อยนะคะ เรียกว่าหอบกันไปเป็นลังๆเลยทีเดียวค่ะ โดยสินค้าส่วนใหญ่ที่คนจีน คนอินเดีย รวมถึงคนเวียดนามนั้นชื่นชอบ ก็คือสินค้าไทยในห้างบิ๊กซีราชดำริค่ะ ซึ่งที่นี่เป็นห้างที่เรียกว่ามีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาซื้อของมากมาย โดยมีชาวต่างชาติมารีวิวนะคะ บอกว่าสินค้าไทยเนี่ยเวลาซื้อกลับไปที่ประเทศจะซื้อทีละ สิบถึงยี่สิบ กิโลกรัมเลย ยิ่งซื้อไปขายแล้วก็แป๊บเดียวก็หมดแล้ว เวลามาเมืองไทยมีหลายอย่างที่น่าสนใจ บิ๊กซีราชดำริ คุณรู้ไหมว่าเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งเลยแหละ ซูเปอร์มาร์เก็ตในเมืองไทยเนี่ยเดินสะดวกสบายมากๆ ในแต่ละล็อกก็จะมีป้ายระบุว่ามีสินค้าอะไรขายบ้าง ซึ่งดูได้อย่างง่ายดายเลย ทางเดินก็สะดวกและก็กว้างขวาง และสินค้าแต่ละอย่างก็ได้รับการจัดระเบียบเอาไว้อย่างดี ง่ายต่อการค้นหา คุณอยากหาสินค้าอะไรก็จะหาเจออย่างง่ายและก็รวดเร็ว และที่สำคัญการจัดเรียงสินค้าของซูเปอร์มาร์เก็ตในเมืองไทยเนี่ยคล้ายๆกับการจัดเรียงสินค้าทั่วๆไปในเอเชียเลยนะ พวกเขาจัดเรียงได้แบบเป็นมาตรฐานมากๆ ที่ห้างบิ๊กซีของที่ขายดีมากๆ แล้วก็มีชาวต่างชาติเนี่ยแห่มารุมกันเพียบ ก็คือพวกของเล่นหรือที่เขาเขียนว่า Snack World สินค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกของว่างและก็ของที่ระลึก ขนมยอดนิยมเนี่ยเพียบเลยนะ และสำหรับฉัน ฉันคิดว่ามังคุดอบแห้งเนี่ยเป็นอะไรที่อร่อยสุดๆเลยแหละ ฉันจำได้ว่าสมัยก่อนมีขายแบบห่อใหญ่ด้วยนะ ถ้าเกิดลองกินดูแล้วก็มังคุดอบแห้งเนี่ยจะไม่มีเมล็ดเลย ซึ่งหีบห่อของสินค้าก็ดีมากๆ จะมีการเจาะรูด้วยเพื่อไล่อากาศออก เวลาแพ็คของจะได้ไม่เปลืองที่สัมภาระ แต่ว่าข้างในเนี่ยจะมีห่อเล็กๆอยู่นะ แต่ถ้าเกิดด้านในเป็นอาหารหรือว่าขนมที่ไม่มีหีบห่ออยู่ด้านใน ฉันไม่แนะนำให้ซื้อสินค้าที่มีรูนะ สำหรับฉันแล้วคิดว่ามังคุดอบแห้งเนี่ยเป็นของโปรดของฉันเลยแหละ คุณพ่อคุณแม่ของฉันก็เป็นแฟนมังคุดเหมือนกัน ฉันมาซื้อขั้นต่ำประมาณ ยี่สิบ กิโลกรัมต่อครั้ง แล้วก็รู้ไหมกินหมดภายใน สองถึงสาม วันเลยแหละ รสชาตินี่แบบหืมสุดยอดเลย เป็นอะไรที่ฉันรู้สึกว่ากินแล้วเนี่ยระหว่างมังคุดสดกับมังคุดอบแห้ง รสชาติแทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะ ฉันคิดว่าความกรุบกรอบเนี่ยอร่อยของมังคุดสดซะอีก มีความเปรี้ยวเล็กน้อย แต่ว่าคล้ายกับมังคุดสดเนี่ย เก้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะและที่สำคัญข้างในก็ไม่มีเม็ด แล้วก็ชิ้นใหญ่โตมากๆเลย โอ้เหมือนผลไม้จริงอ่ะ มันยอดเยี่ยมสุดๆ แล้วก็นี่ขาดไม่ได้เลย ทุเรียนอบแห้ง ฉันรู้สึกว่าทุเรียนอบแห้งเนี่ยก็เหมือนกับกินทุเรียนสดเป๊ะเลย เพียงแค่ว่าความแตกต่างก็คือทุเรียนอบแห้งจะกรอบแค่นั้นเอง แล้วก็เหมือนกับว่ามีรสชาติที่ค่อนข้างจะละมุนละไมกว่า ถ้าเกิดใครอยากกินทุเรียน แต่ว่าไม่ชอบกลิ่นที่แรงเนี่ย ฉันแนะนำนะ กินทุเรียนอบแห้งอร่อยกว่ามากๆ และอีกอันหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลย ก็คือมะม่วงอบแห้ง โอ้โห ดูเหมือนมะม่วงจริงเลยใช่ไหม คำแรกเนี่ย เวลากัดเข้าไปเนี่ย อาจจะรู้สึกว่าแข็งไปหน่อยนะ แต่ว่าหลังจากกินถัดมาเนี่ย พอเคี้ยวเข้าไปจะรู้สึกถึงความนุ่มของเนื้อมะม่วง โอ้โห รู้สึกดีจริงๆ และที่สำคัญนะ ความหวานก็ไม่หวานมากจนเกินไป หวานปานกลางแบบรู้สึกละมุนละไมมาก โอ้โห แล้วดูสิ น่าลองไหมล่ะ มีข้าวเหนียวมะม่วงด้วยนะ อันเนี้ยฉันต้องซื้อกลับไปแน่นอน และยังไม่พอดูสิ มีข้าวเหนียวทุเรียนอีก อุ๊ย ดูสิ คิดว่าจะไปซื้อ คนซื้อหมดแล้วว่า โอ้โห วางแป๊บเดียว ของก็เกลี้ยงชั้นแล้วว่ะ แต่เดี๋ยวเขาก็เอาของมาเติมนะ ที่เนี่ย เวลาเอาของมาเติม แป๊บเดียวของก็หมดอีกแล้ว เขาเติมของใหม่ตลอดเวลาเลยอะ ฉันรู้สึกว่าเวลามาเมืองไทยเนี่ย มีอะไรให้ตื่นเต้นแล้วก็สนุกสนานตลอดเวลาเลย โดยเฉพาะตอนที่ซื้อของฝากนี่แหละ ฉันรู้สึกว่าฉันภูมิใจมากๆเลย ที่ฉันได้ซื้อมังคุดอบแห้งมา ก่อนหน้านี้ฉันเคยกินมังคุดอบแห้งนะ แต่ว่าไม่ได้มาซื้อที่เมืองไทย เป็นมังคุดอบแห้งที่มีเม็ดอยู่ด้านใน ตอนนั้นฉันรู้สึกว่าไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ เพราะว่าเวลากินแล้วต้องคายเม็ดออกมา แต่ว่าเวลามาเมืองไทยเนี่ย โอ้โห จะบอกเลยนะ คุณจะต้องวางแผนดีๆ เพราะว่าบางทีเนี่ยมาแล้วจะแบบอลังการมากๆ ไม่รู้เลยว่าจะเริ่มช้อปปิ้งตรงไหนก่อนดี โดยเฉพาะของกินมีเยอะแยะไปหมด แต่ว่าถ้าเกิดคุณมีเวลาไม่พอก็ไม่ต้องกังวลหรอก ลองดูก็ได้ จะมีคนแนะนำอยู่ว่าควรจะซื้ออะไรบ้าง แล้วก็อย่าลืมนะ เวลามาเที่ยวเมืองไทยอะ แนะนำให้วางแผนให้ดี จริงๆแล้วการเดินทางในเมืองไทย คุณแทบจะไม่ต้องกังวลเลย โดยเฉพาะการท่องเที่ยวในกรุงเทพ เพราะว่าจะมีรถบริการสาธารณะมากมาย ทั้ง บี ที เอส ทั้ง เอ็ม อาร์ ที แล้วก็มีบริการรถที่แบบสามารถเรียกได้จากแอปพลิเคชัน แล้วก็ไปส่งคุณถึงสถานที่ด้วยนะแล้วก็นอกจากพวกผลไม้อบแห้งแล้ว พวกข้าวเกรียบกุ้งเนี่ยเขาก็ขายดีมากๆเลยนะ ชาวต่างชาติเนี่ยชอบซื้อกันมากเลย แต่ว่าจะมีหลายรสชาติมากๆ แล้วก็บางคนเนี่ยชอบซื้อเมล็ดฟักทองมากๆ ก่อนหน้านี้ฉันเคยเห็นนักท่องเที่ยวบางคนมาซื้อเมล็ดฟักทองแบบห่อเป็นห่อใหญ่ๆเลยอะ และอีกอย่างหนึ่งที่มาเมืองไทยและพลาดไม่ได้ ก็คือคนที่เดินทางมาเที่ยวแล้วรู้สึกว่าแบบไม่สบายมีไข้เจ็บคอ หรือบางคนก็ท้องผูกท้องเสีย ฉันแนะนำเลยนะ เวลามาเดินที่ห้างบิ๊กซีเนี่ยจะมีเภสัชกรคอยให้คำแนะนำอยู่ คุณสามารถซื้อยาได้เลย และที่สำคัญราคาก็ถูกมาก แล้วก็ไม่ต้องมีใบอนุญาตจากแพทย์ด้วย ยาเหล่านี้คือยาสามัญประจำบ้านที่สามารถซื้อเอาไว้ที่บ้านได้ แล้วก็ถ้าเกิดพวกเจ็บคอ ฉันแนะนำนะยาอมในเมืองไทยเนี่ยมีหลายรสชาติมากๆ มีทั้งรสมะนาวรสส้ม แต่ว่าต้องระวังอย่ารับประทานมากจนเกินไป เพราะว่ายาอมเนี่ยอร่อยมากๆเลยแหละ รสชาติเนี่ยเหมือนกับลูกอมของเด็กเลยนะ และสินค้าที่คนนิยมซื้อมากๆอีกอย่างหนึ่งก็คือพวกแผ่นแปะที่ใช้แก้เคล็ดขัดยอก หรือว่าบรรเทาอาการปวดเมื่อย ปวดกล้ามเนื้อ และอีกอย่างหนึ่งที่คนซื้อเยอะมากๆ นั่นก็คือยาดม จะมีอยู่หลายยี่ห้อเลย ซื้อกันทีก็ซื้อกันเป็นแผงๆเลยนะ ซื้อแบบเยอะมากๆเลย แล้วก็ยังมีพวกน้ำมันนวดด้วย อันนี้ต่างชาติก็นิยมซื้อกันมากเหมือนกัน อีกอย่างหนึ่งที่ฉันเห็นหลายๆคนซื้อก็คือพวกผงเกลือแร่นี่แหละ ขายดีสุดๆ แล้วก็พวกยาธาตุน้ำขาวตากระต่ายบินสำหรับใครที่เป็นโรคกระเพาะ ฉันลืมบอกไปว่ายาดมเนี่ย ยาดมของไทยเป็นยาดมที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในโลกเลยนะ มีหลายสี แต่ว่ากลิ่นนั้นหอมสดชื่นเหมือนกัน เหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่มีอาการเมารถ อีกอย่างหนึ่งที่ขายดีมากๆนั่นก็คือพวกแป้งเย็นนี่แหละ มีทั้งสำหรับผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยนะ ฉันว่าแป้งเย็นเนี่ยใช้ดีมากๆเลยแหละ ช่วยลดเหงื่อด้วย แล้วก็มีกลิ่นหอมสดชื่นสำหรับผู้หญิงจะมีแบบเป็นกลิ่นดอกไม้ด้วยนะ สมัยก่อนแป้งเย็นยี่ห้อตรางูจะขายดีมากๆ แต่ว่าสมัยนี้มีให้เลือกหลายยี่ห้อเลยทีเดียวแหละ นอกจากที่ห้างบิ๊กซีแล้ว คุณยังสามารถซื้อของฝากที่หลายๆคนนั้นชื่นชอบได้ที่ห้างเซเว่นอีเลฟเว่นด้วยนะ ไม่ใช่ว่าของฝากเด็ดๆ จะมีแต่ที่ห้างบิ๊กซีซึ่งเป็นห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่เท่านั้นนะ ในเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยก็มีของกินแล้วก็ของฝากที่น่าสนใจมากมายเลยทีเดียวแหละ โดยมีชาวต่างชาติหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ค่ะ คนแรกใช้ชื่อว่าจีน เขาบอกว่าฉันกำลังจะไปกรุงเทพในช่วงสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้ ดีใจจังเลยที่ได้เจอคลิปนี้ก่อน ฉันจะซื้อทุกอย่างตามที่คุณแนะนำเลยแหละ สินค้าแต่ละอย่างน่าสนใจทั้งนั้นเลย อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะใช้ชื่อว่าไอวี่บอกว่าน่าสนใจจริงๆ ฉันอยากจะไปเที่ยวเมืองไทย แต่ว่าฉัน book ตั๋วไว้แล้ว ตอนช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ ฉันจะไปเที่ยว และฉันจะไปซื้อผลไม้อบแห้งทุกๆอย่าง ดูน่ารับประทานมากๆ อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะต่างชาติใช้ชื่อว่ายูดาบอกว่าโอ้โหมังคุดอบแห้งเนี่ยราคาไม่ถูกเลยนะ แต่ว่าอย่างว่าแหละผลไม้อบแห้งต้องใช้กรรมวิธีที่ค่อนข้างจะมีมาตรฐานเยอะ แต่ว่าฉันรู้สึกว่ารสชาติเนี่ยท่าทางจะอร่อยมากเลยนะ ยังไงฉันก็ต้องไปลองซะแล้วแหละ บางคอมเมนต์ค่ะ ใช้ชื่อว่าดังทัง เขาบอกว่าข้าวเหนียวมะม่วง ฉันลองซื้อมากินแล้วนะ แต่ฉันคิดว่าชิ้นเล็กเกินไปอะแล้วก็ในห่อหนึ่งมีแค่เก้าชิ้นเท่านั้น โดยส่วนตัว ฉันคิดว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบกัน ทุเรียนอบแห้งจะอร่อยกว่านะ
Alright guys, so thank you so much for watching. Um I really hope you guys enjoyed watching this with me. Please, I need you guys to comment down in the comment section below. What do you think about this video? I'm not from Thailand also, but I need your comments down in the comment section below. We've come to the end of today's video. I love you guys so so much. Um don't go too far, trust me, I'll be right back and I'll see you in my next video.